สุภาวดีวงศ์คำจันทร์นี่ก็เดี่ยวหญิงในประเภท ปกติ ในระดับทีมชาติจะเล่นประเภทคู่หญิงและคู่ผสมนะครับแต่ครั้งนี้คู่หญิงไม่มีการจัดการแข่งขันเพราะฉะนั้น สุภาวดีก็ ลงทำการแข่งขันประเภท เดี่ยวหญิง ก็ลองดูว่าผลงานประเภทเดี่ยวหญิงสุภาวดีจะ เป็นเช่นไรนะครับ ลูกนี้เตะพลาดนะครับเป็นแต้มของรัสเซียขึ้นนำเป็นหนึ่งต่อศูนย์ ลูกนี้เสิร์ฟมาสุภาวดีวงศ์คำจันทร์ลูกนี้เลือกที่จะเล่นหยอด เป็นแต้มของ ทีมชาติไทย คะแนนตามมาอยู่ที่หนึ่งเท่ากัน โอ้วันนี้สุภาวดีวงศ์คำจันทร์เล่นประเภทคู่ผสมมา จนถึงรอบชิงชนะเลิศโอ้โหค่อนข้างที่จะหลายแมตช์นะครับ ตอนนี้มาเล่นเดี่ยวหญิง แมตช์ที่สี่ของวันนี้ของแมตช์ที่สามของเดี่ยวหญิงนะครับ คู่ผสมเล่นมาโอ้โหไม่น่าไม่น่าต่ำกว่า สี่ห้า แมตช์นะครับซึ่งก็เข้าไปชิงชนะเลิศรอชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกนี้ไม่ผ่านเน็ตนะครับเป็นแต้มของรัสเซีย โอ้โหลูกนี้ถูกปลายโต๊ะ สุภาวดีเปิดไม่ขึ้นนะครับเป็นแต้มของรัสเซียขึ้นนำเป็นสามต่อหนึ่ง ครบสี่คะแนนจะมีการเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับสำหรับกีฬาเทคบอล ครบสี่คะแนนก็จะ กลับมาอยู่ที่สุภาวดีวงศ์คำจันทร์เป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีครับรัสเซียแก้ไขลงมาเป็นโอกาสของสุภาวดีวงศ์คำจันทร์ลูกนี้เลือกที่จะเล่นหยอดแต่ว่าถูกเขาหยอดกลับมา ลูกนี้ต้องใช้หัวนะครับ หัวกลับมาเหมือนกันโอ้โห ลูกนี้เป็นจังหวะของรัสเซียได้แต้มไปนะครับ ทีมชาติไทยยังจะได้เสิร์ฟในชุดนี้อยู่นะครับ เสิร์ฟดีลูกนี้ โอ้โห แก้ไขไม่ข้ามเป็นแต้มของทีมชาติไทยตามมาอยู่ที่สองต่อสี่ เป็นการแข่งขันในเซตที่สองนะครับรอบสิบหกคนสุดท้าย ลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับรัสเซียจะแก้ไขด้วยลูกเท้าขวา สุภาวดีวงศ์คำจันทร์ ยืนปาด โอ้มีแอบฟ้องด้วยนะครับสุภาวดีวงศ์คำจันทร์บอกว่าถูกเสื้อ ก็รัสเซียแก้ไขไม่ลงโต๊ะนะครับเป็นแต้มทีมชาติไทยตามมาอยู่ที่สามต่อสี่ เป็นการแข่งขันในรอบสิบหกคนสุดท้ายนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับลูกนี้ รัสเซียแก้ไขกลับมาสุภาวดีวงศ์คำจันทร์ยืนปาดลงไป รัสเซียจะต้องแก้ไขกลับมาด้วยลูกอกนะครับลูกนี้ สุภาวดีวงศ์คำจันทร์ใช้ลูกหัว ยังตีโต้กันได้ดีอยู่สำหรับคู่นี้สุดท้าย รัสเซียใช้ลูกหัวแต่ว่าน้ำหนักขาดนะครับไม่ผ่านเน็ตคะแนนตอนนี้อยู่ที่สี่เท่ากัน กลับมาที่รัสเซียจะได้เสิร์ฟ ปาดลงไปแต่ว่ารัสเซียยังโอ้โหแก้ไขไม่ข้ามเป็นแต้มของ สุภาวดีวงศ์คำจันทร์ขึ้นนำเป็นห้าต่อสี่ โอ้ต้นเซตมา ถือว่ารัสเซียก็สามารถทำได้ดีครับแต้มไม่ยังไม่หนีห่างกันเท่าไหร่นะครับสำหรับต้นเซตในเซตที่สอง สุภาวดีวงศ์คำจันทร์ลูกนี้ โอ้โห ลูกสองเข้าข้างโต๊ะโอ้โหแล้วจังหวะ somersault ลูกนี้เป็นลูกถนัดของ น้องนิดนะครับ ถือว่าเป็นนักกีฬาเทคบอลที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับสุภาวดีวงศ์คำจันทร์เนี่ย เป็นสาวหล่อจากเมืองศรีสะเกษนะครับ ในอดีตนั้น ตอนที่เป็น เริ่มเล่นกีฬาเป็นนักมวยนะครับ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของน้องนิดจะรู้ว่า สุภาวดีวงศ์คำจันทร์เมื่อก่อนนี้เป็น นักมวยหญิง นะครับ ตอนหลังก็ เนี่ยเปลี่ยนชนิดกีฬาจนชนิดกีฬาที่มาถูก โฉลกกับของเธอคือเทคบอลนี่เองนะครับ ดีกรีไม่ธรรมดานะครับสำหรับสุภาวดีวงศ์คำจันทร์ในกีฬาเทคบอล เป็นทั้งประเภท แชมป์โลก คู่หญิงแล้วก็แชมป์โลก คู่ผสมนะครับ ตอนนี้ขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อสี่โอ้โหลูกนี้ขนาดอยู่ท้ายโต๊ะยังปาดลงนะครับรัสเซียแก้โดยลูกอกมา สุภาวดีใช้ลูกหัว รัสเซียแก้ด้วยลูกหัวเหมือนกันจบด้วยเท้าขวาแน่นอนลูกนี้ เป็นแต้มของ น้องนิดนะครับคะแนนขึ้นนำเป็นแปดต่อสี่ ทีมรัสเซียต้องขอเวลานอกนะครับ โอ้ สำหรับพรุ่งนี้อย่างที่บอกนะครับอย่าลืมนะครับติดตาม ชมและเชียร์ทีม เดี่ยวเดี่ยวชายนะครับ มีแต่แฟนๆเรียกร้องนะครับ อุเทนกู้เขียวมาไหมนะครับ มาครับผมบอกว่ามาครับ อุเทนกู้เขียวหรือว่าอาร์ตท่าเรือนะครับหลังจากที่ทำการรักษาตัว โอ้หนึ่งปีเต็มๆนะครับตอนนี้เขากลับมาแล้วนะครับ เป็นนักกีฬาเทคบอลที่ เอฟ ซี มากอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับอุเทนกู้เขียว จะดูว่าการกลับมาภาคใหม่ของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเทคบอล เดี่ยวชายใน ประเทศไทยเขา ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับอุเทนกู้เขียวในช่วงที่ก่อนจะมีการบาดเจ็บนะครับเป็นทั้งเคยแชมป์ประเภทเดี่ยวชายชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ กลับมาชมกันต่อนะครับ สุภาวดี วงคำจันทร์จะต้องแก้ไขด้วยลูกที่สอง ด้วยลูกเข่านะครับนำอยู่ที่แปดต่อสี่รัสเซียเปิดชงได้เข่าจบด้วยเท้าขวา สุภาวดีเลือกที่จะเล่นลูกหัวหยอด ใช้เท้าซ้าย แต่ไม่ลงโต๊ะเป็นแต้มของ ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น เก้าต่อสี่ โอ้ ช่วงต้นเซตตื้อกันมาได้นิดหนึ่งครับตอนนี้ช่วงเกือบปลายเซตทีมชาติไทยขึ้นนำอยู่เก้าต่อสี่ โอ้เสิร์ฟดีนะครับลูกนี้รัสเซียแก้ไขถูกเน็ตแล้วไม่ลงโต๊ะ เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสิบต่อสี่โอ้โอกาสเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย ไม่ไกลแล้วนะครับสำหรับสุภาวดีวงคำจันทร์ เสิร์ฟถูกเน็ตนะครับ จะต้องเสิร์ฟใหม่ในลูกที่สองนะครับ กติกาของเทคบอล ล่าสุดบอกไว้ว่าลูกแรกถ้าเสิร์ฟเสียด้วยเท้า ลูกต่อไปจะต้องใช้ทักษะอื่นเสิร์ฟนะครับ บังคับว่าไม่ให้ใช้เท้าเสิร์ฟเพราะนั้น ลูกที่สองจะใช้อะไรเสิร์ฟก็ได้นะครับทั้งเข่าก็ได้หัวก็ได้นะครับ ไม่ลงโต๊ะเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสิบเอ็ดต่อสี่ขออีกหนึ่งแต้มนะครับสุภาวดีวงคำจันทร์จะเข้าสู่รอบแปดคนสุดท้าย ในค่ำคืนนี้นะครับ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ลงโต๊ะนะครับ ลูกที่สอง ต้องเสิร์ฟแก้ไขนะครับ เสิร์ฟด้วยลูกเข่า ดูแล้วเป็นยังไงใช้ลูกหัวมาสุภาวดี ใช้หัวคืนเหมือนกันรัสเซียใช้เท้าซ้าย เท้าขวามาแต่ว่าหลุดออกท้ายโต๊ะนะครับเป็นแต้มของรัสเซียตามมาห่างๆอยู่ที่ห้าต่อสิบเอ็ด กลับมาที่ทีมรัสเซียจะได้เสิร์ฟครับ ครบสี่คะแนนจะจะมีการเปลี่ยนเสิร์ฟเสมอไปนะครับเสิร์ฟมาสุภาวดีวงคำจันทร์ลูกนี้โอ้ลูกเก่งของเธอนะครับ กัปตันนิดนะครับสุภาวดีวงคำจันทร์จบในเซตที่สองทีมชาติไทยชนะไปสิบสองต่อห้า เข้าสู่รอบแปดคนสุดท้ายต่อไปนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ